จะลงไม่ลงนะ
뻔한 다다답 길게도 blah blah blah.
เอิม โอ้โหเฮ้ย นี่ไงนี่ไง โอ้ตายโดนชี้เข้าไป โอ้ตายตายตายเอ้ยดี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 คอคิว โกงจริงๆปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดมี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปสนใจสั่งซื้อง่ายๆตามขั้นตอนนี้ 1 เลือก ID ที่สนใจ 2 ส่งรูป ID ที่สนใจไปทาง inbox 3 โอนเงินให้กับแอดมิน 4 รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ 4 ขั้นตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มสกินนาคอสอันใหม่กันนั่นเองนะฮะดูซิว่า เราจะได้หรือไม่ได้กันนั่นเองเราจะเสียไปเท่าไหร่เพราะตอนนี้มีอยู่ 1,275 คูปองกันนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย270 ครั้งแรกก็ได้10 item โอเคเดี๋ยวเราไปลุยโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าปั๊บไปแล้วครั้งแรกครับปึ๊บอุ้ย โอ้อุ้ยได้คูณ50เอาว่ะ เอาว่ะไปแล้ว200แรกนะมา290 ครั้งที่2ลุย ปั๊บโอ้เกินไป ถ้ากดได้ครั้งเดียวนี้ได้เลยนะฮะมา จะได้ปะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ได้แล้วเหรอ เฮ้ย กด3ทีเนี่ยนะ <laughs> กด3ทีกูได้แล้วกูเสียแค่800เนี่ยนะ เฮ้ย เกินไหนดูดิเฮ้ยปึ๊บระบบเฮ้ยนี่ไงได้แล้วอ้าว กดรับเลยค่ะจังหวะนี้กดรับเลยนี่มาแล้ว โอ้ ไม่ทำไมมันได้ง่ายจังวะหรือว่าผมดวงดีวะ โอ้ยได้กรอบด้วยได้กรอบด้วย ได้กรอบด้วยว่ะโอ้โหเป็นไง ก็ไม่อยากจะโอ้ยได้อิโมจิด้วยอ่ะฮะเป็นไงล่ะพี่เอาเรื่องเอาเรื่องเอาราวโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูนาคอนก่อน นี่เป็นไง ก็ไม่อยากจะโม้เอาว่าเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอ เคนะตอนนี้เราก็เริ่มเกมกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ <laughs> ดีใจเลยดูดิดู skin ดิ สวยเกินมาเราจะรีบรีวิวแล้วเราจะรีบลงกันเลยนั่นเอง <laughs> skin นี้ผมหมดไป800คูปองนะครับผมกด3ทีได้อะกด270 290 290ได้เลยนะฮะกด3ทีได้นะแต่ถ้าใครกดไม่ได้ก็ ใช้แบบว่ากดไปเรื่อยแล้วมันจะให้แลกแต้มสายฟ้า200นะก็แลกได้เลย ผมกดได้เอ นาคอส skin นาคอสตัวนี้แล้วก็ได้นี่อีกเว้ย ผมเอาไปแลกกันนี่อีกพวก skin เรียวม้า skin อะไรพวกเนี้ยอีกอะ แบบโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> ผมว่าตอนนี้ผมโคตรคุ้มเลย โหดูดิแล้วสวยสวยมาก skin นี้ดูไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะ skin เนี้ย ไม่ค่อยรกเท่าไหร่โอ้โหมันเคลียร์ creep หมดเหรอ ไม่หมดอ่ะ เนี่ยไม่ค่อยรกนะ skill มันมองเห็นศัตรูได้ดีนะ โอเคเวเลสโลมาฝั่งนั้นเอ้ยโอ้โหชิบหายละฉีกูโดนปะเนี่ย ไม่นะ <laughs> โอ้ยโดนว่ะ โดนว่าแม่งเอ้ยจะได้อยู่เขาเรียกว่าเป็นเชิง เป็นเชิงเป็นเชิง โอเค เดี๋ยวต้องกลับเข้ากลางเนี่ยกลับเข้ากลางกลับเข้ากลางก่อน เจอด้วงด้วย อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยด้วงไม่แท็กกลางว่ะ ไปบนเลยว่ะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย4 วิ4 วิรอก่อนได้ปะ เหยียบเหยียบดิ ลงดิ จะลงไม่ลงฮะ
뻔한 답답답 길게도 blah blah blah.
เฮ้ยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเอาดิ เฮ้ย เออ ปาดดิปาดปาดดิโอ้ยตีดิ ฮึบ โอเคโอเคได้แล้วดูเลือดดูเลือดดูเลือด ชี้พี่หน่อยสิจ้าโอ้โหได้ตามคำสั่ง ฉวยฉวย โอเค เอาบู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 นี่เอาบูนี่เอาบู เชฟเรียบร้อยโอ้โห skin สวยจริงว่ะไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินเสียง skin นาคอสหรือเปล่านะผมไม่อยากปรับเสียงดังอ่ะ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เสียงมันก็ นุ่มนวลดีนุ่มตา นุ่มตาดีนะฮะแต่ผมชอบ skill หนึ่งเวลามันฟาดลงอ่ะมันดังตึงตึง ดังตึง เว้ยโดนแย่งอ่ะเนี่ย โอ้ my god โดนดักปะเนี่ย คนเราเยอะกว่า อุ้ยโหไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้อุ้ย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  เฮ้ยมันไปได้ไงวะน่ะ โอ้มันไปได้ไงวะน่ะ โอ้ยตามไม่ทันเลยอะ ข้างบนโดนยำอีก <laughs> ไม่นะ ข้างบนโดนยำ ไม่นะ ไม่เป็นไรฮะ ยังได้อยู่ อุ้ยมันจะมีประเด็น ถ้าจะมีประเด็นเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะมันต้องงั้น ยำฟอร์เรนดีป่ะวะเนี่ย วีเลนไปตัดคลิปเพื่อนเฮ้ย ไอ้ห่านเอ้ยไปตัดคลิปเพื่อนทำไมล่ะ ดัก โหข้างล่างเยอะจัดโอ้โหเดี๋ยวข้างล่าง อะไรวะน้า เฮ้ยอะไรวะน้า กลางโอ้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เซ็งเป็ดเลยอ่ะ อ้าวบนอ้าวแตกกันนะ เฮ้ยใครทักมา เฮ้ย <laughs> มีคนโทรมาอีกพ่อโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหล my god เฮ้ยโหกดสปินไปแล้วอ่ะ เป็นไรฮะ เฮ้ยชุบโอ้มันอุ้ยมันได้ด้วย อ้อมครับอ้อม โอเคได้นั่นมันตัว ได้อีกหนึ่งตัวค่ะ ด้วงมันรอดไปได้ไงวะอ้าว หนึ่งวิตายครับ ห่านเอ้ยนี่ไงเอาดิ เฮ้ยวิบวับอะไรวะเนี่ย วิบวับจังนา วิบวับจังนา เอ้ยไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวเชียว ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวเชียวฟันฟันฟัน เอิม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  เอิม อะไรกันครับเนี่ย เขาเรียกว่าเสิร์ฟเอ้ยข้างล่างไม่ใช่เสิร์ฟแล้วข้างล่างเนี่ย นี่ โอเคฉีเขาออก โบเคนนะเราก็จะออกลากีนูนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นการไม่ทับกัน โอเคปรับบับ บับเอานี่ก่อน นี่ก่อนปรับปรับ ฟันฟันฟัน โอเคได้แล้ว 4,000 กว่า ตีดิโอ้โหหัวโยกอยู่ได้ไม่ตีล่ะ โอเคเฮ้ยลงล่าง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 ล่างล่างอุ้ยอุ้ยดวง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  ไปแล้วค่ะ เฮ้ยจะอันแน่โอ้มันแรงจังวะเฮ้ยอะไรเนี่ย แรงเกินไปหรือเปล่าน้อง อยู่ข้างล่างข้างล่าง เราแอบก่อนนะ อุ้ยโอ้โหมันยิงขี้เหรอเนี่ย อุ้ยมันยิงขี้เหรอโอ้นึกว่ามันจะไม่ยิงขี้ ชับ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  เอาว่ะ skill นี้โอ้โหผมชอบตอน skill หนึ่งตอนฟาดลงยี่หาย มีสายฟ้าฟาดลงมาเขาเรียกว่าฟ้าฟาด สายฟ้าฟาดเอ้ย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  มาอย่าตาย
답답해 누구 에게 한탄해 가끔 가진 것처럼 착각해.
รัก <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้เกิน ตีกลางก่อน ตีรวดเร็วฮะเดี๋ยวล่างไม่เป็นไรแต่ว่าได้กลาง กลางล่างทันเปล่าผมว่าทันนะ ผมว่าทันผมว่าทันต้องงั้น ต้องงั้น ต้องงั้น อย่า เรียบร้อย <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ้ย ไอ้ฟอเรนเขาบางจังอะ เขาออกคี ว่าแล้วทำไมบางจังเขาไม่เอาอะไรออกเกาะ เขาออกคีทำไมอะ เฮ้ยตีดิโอ้โหปะโถเอ้ยไม่ตีเหรอ มาโอ้ยคาบินี่ฮัลโหล อะไรกันครับนั่น อ้าวอ้าว เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ย ไปแล้วเฮ้ยอย่าห้าวอย่าห้าวพี่ทำไมน้องไม่ใช้อติอะน้องน้องคิดว่าจะตีธรรมดาสู้พี่ได้เหรอ กูก็เกือบแห้งเหมือนกันนะเนี่ย ถือเป็นการดูดเลือดถือเป็นการดูดเลือด ถือเป็นการดูดเลือด ถือเป็นการดูดเลือดเอาจะเลือดเต็มอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เฮ้ยฉี่เราเล่นเยอะเอ้ยฉี่เราเล่นเยอะเกินเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้โห มาเฮ้ยกด skill 1 2ไม่ออกอีกปะโทโอ้ยตังเรา 7,500เหรอตังไวเกิน ไม่เกินไปหรือเปล่า คิรัวๆ ป้าบป้าบ โอ้โหบอกเลย skin นี้แบบ เข้าตามากอะ ชอบ โอ้โหเนี่ยผมชอบตอนมันสับลงมาที่สุดแล้ว <laughs> ตอนนี้สับลงมันสวยมากเลยอะ เอาดิเอาดิด้วงเหรอด้วงเหรอฮะฮะ ด้วงเหรอฮะฮะ โดนยับยับโดนยับยับโดนยับยับ โดนยับยับน้องด้วงน้องด้วง โอ้สายฟ้า ก็ชอบตรงสายฟ้าลงอ่ะ เยอะมากดูดิ โอ้โหสวยจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> ปาดขี้เนี่ย ปาดโดนฟอร์เรนด้วยนะมงลงดิมงลงได้ปะ โอ้โหเฮ้ย นี่ไงนี่ไง โอ้ตายโดนขี้เข้าไป โอ้ตายตายตายเอ้ยดีดีดีคอคิว คอคิว เอาดิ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  คอคิวเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาแบบงงๆเอาแบบงงๆเอาแบบงงๆไม่ใช่ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยยังไงล่ะยังไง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 ก็ไม่อยากจะโม้อะครับโอ้โหสวยจัดเลยเนี่ย 12-1โอ้โหคอคิวด้วยนะ ทำเป็นเล่นไปนี่เซเทมเรา โอ้โหแต้มบอกเดี๋ยวคะแนนขึ้น3นะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย